สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเมื่อวานได้ของเยอะไหม
เมื่อวานเหรอครับ
ฮะ
เยอะเหมือนกันนะครับแต่ผมไปช่วงกลางวันแล้วครับพี่
ใช่ไหม และ โทษทีนะไอ เข้าใจหมดแล้วเนาะที่ส่งลิงก์มาให้ดูใน YouTube
อ๋อ พี่ส่งลิงก์มาให้ผมทางไหนอะครับ
ในเมลไง
อ๋อในเมลใช่ไหมครับโอเคครับผม
ใช่ จะให้บอกอะไรไหม
มันใช้ยากไหมครับพี่บอกหน่อยก็ได้พี่เผื่อแบบ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อ่า
มันก็แค่ เปิดปิดแค่นั้นเองกับสกัดแล้วก็วิธีการล้างให้สะอาด
อ๋อ อ๋อก็คือแต่ในวิดีโอก็มีหมดเลยใช่ไหมครับ
มีบอกหมดทุกอย่างละเอียดมาก
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวผมเข้าไปดูในวิดีโอเองก็ได้ครับพี่
เนาะ หรือว่าจะให้บอกเกริ่นๆเบื้องต้น
ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวบอกกันก็ได้
ได้เนาะ โอเค จอดตรงนั้นได้อยู่เนาะ
ได้ครับพี่ผม
อันนี้ ขายเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ไม่ครับขายเป็นไฟโซล่าร์ครับ
โซล่าอะไรอ่ะ
ใช่ ไฟโซล่าร์เซลล์ครับพี่เป็นแบบนี้ครับ
อ้าว
เป็นไฟแล้วพี่ไฟตุ้มอย่างเงี้ยครับ
จะได้เสียตังค์ไหมเนี่ย <laughs> ยุคนี้สมัยนี้ไม่มีอะไรหรอก
ใช่ครับ
อุดหนุนกันเอง
แล้วเดี๋ยวนะครับพี่ ฮัลโหลครับแม่ อ๋อได้ได้ครับเนี่ยพี่เขากำลังสอนอยู่ครับ อ๋อแม่ถามพรุ่งนี้มันมีสายดินไหมครับพี่
ฮะ
พรุ่งนี้มันแบบมันจะมีแบบ
มันไม่ดูด
มันไม่ดูดแล้วเพราะว่า
ใช่
มันเขาพี่เขาบอกว่า
มันไม่ดูดมันไม่ใช่เครื่องแบบ
มันไม่ดูดครับ
ซื้อของมาเพียบ
อ่าจ้าจ้าเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวไงผมถามให้ละเอียดหมดเลยครับ อ๋อ อ่าได้ได้ครับ โอเคโอเคนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
ตลาดมนวดี
ใช่ครับนี่ตลาดโมดีตลาดบ้านกล้วยเขาเรียกกัน
ตลาดบ้านกล้วยเนาะ
หัวโค้งใช่ครับ
จับวิดีโอถ่ายอันนี้
อะไรครับพี่
เนี่ย
อ๋อได้ครับ
เพราะว่าผมวิดีโอถ่ายไว้เผื่อแบบ ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ
อ๋อได้ครับผม
มันเป็น เหมือนเราจะไปบอกคนอื่นด้วยวิธีการใช้งาน
อ๋อ อันนี้เห็นพี่เขียนหน้าเว็บไซต์ว่าขายดีที่สุดในโลกเลยอะครับรุ่นนี้
คือเขาใช้กันเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งแหละคนสกัดน้ำผลไม้เขาต้องการน้ำ
ครับ
แล้วก็ อะไรอ่ะ คุณภาพน้ำที่ดีใช่ไหม
ครับ
แล้วก็น้ำต้องได้เยอะไม่ใช่เครื่องสกัดน้ำแต่ได้น้ำน้อยๆ
เนาะครับ
คนขาย คนขายต้องซื้อผลไม้เยอะขึ้น
อ๋อต้นทุนสูงขึ้นใช่ครับ
ต้นทุนก็สูงขึ้นแต่เราก็ขายในราคาที่แพงขึ้นอีก
ครับ
ใครเสียเปรียบลูกค้า ใช่ไหม
ครับผม
ฉะนั้นเราจะให้ลูกค้าแล้วก็พ่อค้าเราอยู่ได้ด้วยกันก็
ครับ
เราต้องให้คุณภาพน้ำที่ดีแล้วก็
ครับ
เราก็มี กำไรด้วยให้ลูกค้ามีประโยชน์ด้วย
ผมเกือบตัดสินใจซื้อไอ้ตัวใหญ่ๆแล้วพอเห็นพอผมไปเปรียบเทียบอุ๊ยทำไมมันดูได้น้ำน้อยจังเลย
น้ำน้อยน้ำน้อยผมบอกได้เลย
ใช่ไหมครับ ไม่
ต่างกัน มันมีอยู่คลิปหนึ่งของ ไกด์พลังบุญเมื่อ สักช่วงโควิดที่ผ่านมานี่แหละ
ครับ
ที่เขาไปซื้อของที่ร้านเหมือนกัน
ครับ
เขาก็ไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เขาเป็นไกด์นะอยู่ต่างประเทศแล้วทีนี้ก็ตกงานเพราะโควิด
ครับ
ไปดูในลิงก์ที่ส่งให้ดูอ่ะ จะเป็นวิดีโอคลิปของเขาเอง ไกด์พลังบุญเขาก็ซื้อเครื่องรุ่นนี้แหละไปใช้งาน แต่เขากลัวตรงที่ว่า เอ๊ะมันจะน้ำได้เยอะจริงเหรอเขาเปรียบเทียบกันมาหลายรุ่นแต่ตัวใหญ่ๆเขาก็ซื้อมาแล้วนะกากมีกากมาด้วย
ครับ
เขาก็เลยไม่ใช้เลย
อืม หมายถึงกากไงครับมันสกัดแล้วกากมันติดมาด้วย
สกัดกาก มาผสมกับน้ำด้วย
อ๋อ
เขาก็เลย ไม่ happy กับมันละ แล้วน้ำก็ได้น้อย
โอ้ยของจริงมันสวยมากเลยนะครับ
สวยไหม
สวยครับมันเงามากเลยครับ
สวยเนาะ
ไม่หนักใช่ไหมครับโทษนะครับ
ไม่หนักไม่หนัก ผู้หญิงก็ถือได้ผู้ชายก็ถือได้
ถึง5ถึง10 โลไหมครับอย่างงี้
ไม่ถึง3 โล2 โล 3 โล
โอ้ 3 โล <laughs> มัน
เฉพาะมอเตอร์ก็ประมาณ 2-3 โลนี่แหละ
อ๋อ
เนี่ย ง่าย
อันอ๋อเปิดปิดตรงนั้น
ๆวิธีการเอาใบมีดออกเราแค่หมุนออกนี้เลย
ครับ
นี่เนาะ เดี๋ยวจะลองให้ทำดู
ครับ
อันนี้วิธีการล้างใบมีดเราก็ ในลิงก์มีบอกอยู่
ครับ
เอาเบาๆพอแล้วก็ ในนั้นก็จะมีบอกว่า ถ้าทุกวันเนี่ยให้ใช้ตรงพวกฟองน้ำฟองน้ำที่ส่งให้ดูเป็นพวกฟองน้ำนาโนนะขัดล้าง
อืมครับผม ฟองน้ำนาโนโอเคครับ
ใช่ถ้ามันเป็นสีน้ำตาลนะคือตัน รายล่าสุดตันไปแล้ว บอกวิธีการล้างไปหมดแต่ไม่ได้ล้างตาม
คือ ต้องทำความสะอาดทุกวันถูกไหมครับพี่
ถูกหรือว่า
โอเคครับ
ถ้าเราสมมุติว่าเราช่วงพีคๆนะ
ครับ
เราสกัดอยู่ พอมันหมดช่วงนั้นเรารีบล้างใบมีดเลย
อืม
ล้างเลยนะ
ครับ
อย่าให้มันตันล้างแล้วก็เช็ดให้แห้ง
ใบมีดมันมีอายุการใช้งานไหมครับพี่
ถ้าเราขายเยอะเราก็ดูครับ
แต่มีเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนได้ไหมครับ
มีเปลี่ยนเพราะว่าเจ้า
แค่เฉพาะตัวใบมีดถูกไหมครับโอเคครับผมจะได้สบาย
ใช่ มันจะเป็นชุดนี้เลยนะ
ไม่ใช่แบบ ครับ
คือเขาจะขายทั้งชุดเลย
ทั้งชุดคือประมาณเท่าไหร่ครับพี่ทั้งชุด
ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะ
ถึงหมายถึง
2-3 พัน ชุดเนี้ย
แค่ตัวนี้ตัวเดียวเหรอครับ
ใช่ชุดนี้เลยมันจะเป็นชุดนี้เลย
อ๋อ โอเค ก็คือของรุ่นเขาเลยใช่ไหมครับโอเคครับผม
ใช่ใช่
แต่ก็น่าจะได้กี่ปีครับใบนี้รอบหนึ่ง
ถ้าเรา ใช้งานเยอะๆก็ประมาณปีหนึ่ง
ถึงปีไหมฮะ โอเคครับ
ถ้าเราใช้งานเยอะนะ ถ้าเราใช้งานไม่เยอะ2-3
ครับ
ปีเพราะว่า มันสกัดต่อแก้วไง
ครับ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเราดื่มเองก็ประมาณ1แก้วก็2-3 ปีอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราล้างบ่อยๆก็มันก็เป็นผลดีถ้าใช้อยู่บ้านนะ การประกอบมันก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้เอง เนี่ย ใส่ไป เวลาสกัดน้ำเสร็จแล้วก็ วนนิดๆหน่อยๆให้น้ำมันเข้ากันส่วนผสมอันนี้ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดอยู่ปุ่มนี้ปุ่มเดียว
ครับ
เนี่ยปุ่มปิดเปิดใช่แล้วก็เลือกระดับถ้าเป็นผลไม้เนื้อแข็งแล้วก็ปรับ
อ๋ออันนี้คือเลือกระดับเหรอครับโอเคครับ
speed สูงๆเช่นพวกแครอทพวกฝรั่งที่เป็นเนื้อกรอบๆนะเนื้อนิ่มอย่าเอาไปใส่
ครับ
เพราะมันจะทำให้มีกลิ่น
เนื้อนิ่ม
แล้วไม่อร่อยไม่อร่อยนะ
เนื้อนิ่ม
ฝรั่งเนื้อนิ่มไม่ได้เลย
อ๋อครับครับ
ใช่พวกแครอทเนื้อนิ่มก็ไม่ได้ต้องเนื้อ
ที่มัน
พอกินน่ะ
มันงอมงอมแล้วไม่ได้ใช่ไหมครับโอเคครับ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยเนาะถ้าเราจะให้ลูกค้าติดเราอ่ะเราอย่าเอาเนื้อนิ่มๆมาใส่
ครับ เอาสดๆนะครับโอเคครับ
ต้องเอาสดๆใช่
นี่ก็
อย่างนี้ได้
ได้ครับ
ส้มเราแกะออก
แกะเปลือกก่อนใช่ไหมครับ
แกะเปลือกแล้วครึ่งนึงฉีกออกเลยฉีกออกแล้วก็ใส่ไปทั้งลูกได้เลย
แต่ต้องแกะเปลือกถูกไหมครับพี่
แกะเปลือก ใช่แล้วก็ใส่เฉพาะเนื้อ
แล้วก็ อ๋อ
เสาวรสอย่าไปใส่นะเคยมีคนถามว่าสกัดเสาวรสได้ไหมไม่ได้
สับปะรดห้ามใช่ไหมครับมีอะไรอีกบ้างครับพี่
<laughs> เสาวรสมันเนื้อแข็งไงมันกินเปลือกไม่ได้มันกินได้เฉพาะข้างในเราผ่าออกแล้ว